สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
BUC เสื้อผ้ามือสองค่ะ แอลค่ะ
น้ำค่ะ
ค่ะ วันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดเสื้อกล้ามเน้นพิมพ์ลายนะคะ เป็นงานยุโรปล็อต เอส พี นะคะลูกค้าค่ะ เป็นสินค้าของทางบริษัท BUC ราคาค่ะลูกค้าจ๋าราคา หกพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด บาทนะคะ น้ำหนัก สิบหกจุดแปดเจ็ด กิโล คิดเป็นกิโลค่ะลูกค้าจ๋าโลละ สี่ร้อย บาทนะคะจำนวนชิ้นเราประมาณการคร่าวๆค่ะลูกค้าจ๋า อ่า หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ ตัว ตกต้นทุนต่อตัวประมาณการค่ะลูกค้าจ๋า ห้าสิบ บาท ห้าสิบเอ็ด บาทนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าห้าสิบบาทห้าสิบเอ็ดบาทนะคะอ่ะลูกค้าจ๋าเสื้อกล้ามนะคะเสื้อกล้ามงานยุโรปของเราค่ะเน้นเป็นพิมพ์ลายค่ะลูกค้าจ๋าเรื่องแบรนด์เดี๋ยวมีแบรนด์อะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกัน
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋า
นะคะ จะรายเยอะจะรายน้อยเดี๋ยวมาดูกันค่ะลูกค้าจ๋าสวยๆแบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะ เป็นแบบว่าเป็นเสื้อกล้ามพิมพ์ลาย
ใช่ค่ะ
แต่คำว่าพิมพ์ลายลูกค้าจ๋าจะมีทั้งอ่าตัวหนังสือ
อ่ะมี
จะมีเป็นทั้งสกรีนลูกค้าพิมพ์ลายคือหลากหลายคำว่าหลากหลายค่ะน้ำค่ะ
ใช่ค่ะ
คือเป็นลายทุกตัวแหละ
ค่ะ
อาจจะไม่ใช่สีพื้น
ใช่ค่ะ
ลายเล็กลายน้อย ตัวหนังสือหนังสือมีมาหมดนะคะ
American Eagle ค่ะลูกค้าจ๋า
อ่าโอนาวีจ้า
อ่าเรื่องแบรนด์มีคะมา
ป้าทบ ใช่ค่ะ
คะมาเลยนะคะแนะนำค่ะคุณผู้หญิงใส่ได้
ได้หมดค่ะ
คุณผู้ชายใส่ดีนะคะ
ได้ค่ะ ใช่ค่ะ อ่ะ ลูกค้าจ๋า เดี๋ยวนะคะ คนจับกล้อง เดี๋ยวนะคะ อ่า จับนิ่งๆนะคนจับกล้องนะ
<laughs>
อ่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นเสื้อกล้ามแต่ว่าคุ้มนะ
Quiksilver ค่ะ
แต่ว่าคุ้มนะ ลูกค้าจ๋าถุงนี้ในราคา หกพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด บาทนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าตัวนี้ต้นทุนประมาณห้าสิบบาทห้าสิบเอ็ดบาทต่อตัวนะคะไปคัดแยกทำราคาได้ค่ะลูกค้าจ๋าบางตัวเป็นแบรนด์ดังบางตัวเป็นแบรนด์ที่ลูกค้าเล่นที่ลูกค้ารู้จักก็มีนะคะลูกค้าจ๋าเป็นเสื้อวงเสื้อทัวร์เสื้อกรุ๊ปอะไรมีอันนี้แล้วแต่นะคะแล้วแต่กระสอบนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะแต่ว่าเรื่องไซส์พี่ว่าค่ะ
คะคะเลย
มีทั้ง S ทั้ง M ทั้ง L มีมาหมด
ใช่ค่ะ
แต่เป็นกล้ามลูกค้าจ๋าแต่กล้ามคือของเขาจะมีทรงใหญ่นะ
ใช่ค่ะ
จะเป็นกล้ามสไตล์แบบนี้ แล้วก็กล้ามแบบเป็นแขนใหญ่ๆเทอะๆคล้ายๆกับเบสบอลใช่ไหมคะ
อ่ะมี
อาจจะมีค้ามาค่ะลูกค้าจ๋าเรื่องไซส์ก็ค่ะเรื่องไซส์ก็ อันนี้อันนี้เป็นอาจจะเป็นมือหนึ่งหรือเปล่า เห็นหลายตัวเลยลูกค้าจ๋าน่าจะเป็นมือหนึ่งโละมานะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะข้อดีของเขาคือใส่ได้ทั้งหญิงทั้งชายลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ
ผู้หญิงก็ซื้อไปใส่ได้ผู้ชายก็ซื้อไปใส่ดีนะคะลูกค้าจ๋าอ่ะอันนี้เป็นแบรนด์ไม่แน่ใจว่าแบรนด์อะไร
บางครั้งใส่สบายอ่ะ
ใช่ค่ะ
ใส่แบบว่าลำลองข้างในก็ได้ หรือว่าจะใส่ตัวเดียวโดดๆก็ได้ สกรีนสวย ลูกค้าจ๋าบางตัวสกรีนเต็มตัว ไม่มั่นใจว่าเป็นวงเป็นตัวเป็นอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวให้ลูกค้าไปลุ้นอีกรอบ
ใช่ค่ะ
แต่เรารู้อย่างเดียวค่ะลูกค้าจ๋า เรารู้อย่างเดียวค่ะลูกค้าจ๋าว่าถุงนี้คือคุ้มมาก
ใช่ค่ะ
จับต้องได้ เอาไปทดลองขายได้ซื้อไปหารกันใส่ก็ได้
พูม่าค่ะ
นะลูกค้าคะสามารถนำไปขายได้เหมือนกันนะคะ ลูกค้าจ๋าต้นทุนห้าสิบบาทห้าสิบเอ็ดบาท
อ่ะ
ขายร้อยหนึ่ง
ได้
ร้อยยี่
ได้
ร้อยแปดสิบ
ได้ค่ะ
ร้อยเก้าเก้าได้หมดเลย
ได้ค่ะ
น้ำสกินตัวนี้สวยมาก
อุ้ยสวยอันนั้นอะไรเอ่ยรถเหรอคะ
อ่าเป็นรูปรถค่ะเป็นรูปหมาค่ะลูกค้าจ๋าด้านหน้าเป็นรูปหมานะลูกค้าค่ะอ่ะด้านหลังเป็นอย่างนี้นะ
สวยเลยรีบอกค่ะ
บางตัวสกรีนสวยๆแบบนี้
อ่ะมี
เอาไปอัพทำราคาได้
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเราไม่มั่นใจว่าลูกค้าที่เล่นอยู่นะตอนนี้ลูกค้าน่าจะรู้ค่ะอ้ำค่ะอุ้ยตัวนี้น่าจะขายได้หลายบาทเลย
ใช่ค่ะ
ขายได้เป็นสี่ห้าร้อยเลยก็ได้อันนี้เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวให้ลูกค้าไปดูอีกรอบนะคะ
ใช่ค่ะบางตัวอาจจะเป็นสกรีนที่ลูกค้าเล่นกันบางตัวจะเป็นเสื้อเบสเสื้อบาสเสื้อบอลเสื้อกีฬาอันนี้แล้วแต่นะคะลูกค้าจะอาจจะมีติดติดมานะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ รูปธงสูงธงชาติก็มีนะ
ใช่ค่ะ
มาหลากหลายเลยลูกค้าจ๋าแต่ว่าฟุตนี่ขาดไม่ได้
อ่ะมา
ถ้าเป็นแบรนด์ส่วนมากถ้าเป็นของเสื้อกงเสื้อกล้ามเสื้อยืดก็จะเป็นยี่ห้อของฟุตนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ งานสกรีนสวยๆนะของฟุตนะลูกค้าจ๋าอุ้ยตัวนี้พี่แอ๋วจ๋ามัดย้อมมัดย้อมหนูมาสวยมากมัดย้อมส้มเหลือง
นกสวยได้หมดเลย อันนี้ ใครจะยอมแพ้
อะไรคะอุ้ยสวยอะไรอ่ะ
แล้วเป็นไม่มั่นใจว่าเป็นแบรนด์ของอะไรคะลูกนะพี่ว่าเป็นแบรนด์
อ่ะ
โดนตัดป้ายออกเลยอาจมีโดนตัดป้ายแบบนี้ออกมาบ้างค่ะลูกค้าจ๋าเป็นป้ายแบบนี้ด้านหน้าของเขาสวยอ่ะอันนี้เป็นมังกรนะน้ำ
ใช่ไหมคะ
ใช่ไหมคะ
สวยเลยค่ะ
สวยเลยสกรีน
เป็นงานสกรีนเต็มตัวนะคะลูกค้าจ๋าเป็น over สกรีนนะ
ใช่ค่ะเต็มตัว ด้านหลังของเขาเป็นอย่างนี้
ข้างหลังก็มีข้างหน้าก็มี
สวยเลยต้นทุนห้าสิบบาทชอบกระสอบนี้แอบได้จ่ายยอดเพียง หกพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด บาทขายอยู่แล้วเล่นอยู่แล้วเรามีถุงเพิ่มเติมนะ
ใช่ค่ะ
สามารถเช็คน้ำหนักได้แต่ละถุงน้ำหนักไม่เท่ากันลูกค้าจะให้คิดเป็นกิโลกิโลละสี่ร้อยบาทนะคะแต่ว่าไม่ได้ขายเป็นตัวนะ
ใช่ค่ะ
เราแจ้งห้าสิบบาทไม่ได้ขายเป็นตัวสองตัวเอาตัวนี้ได้ไหมเอาสองตัวได้ไหมคะในหนึ่งถุงไม่ได้ลูกค้าจ๋าเราขายยกขายเหมานะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะซื้อยกถุงยกกระสอบเลยนะคะลูกค้าจะมีเป็นถุงใหม่ก็มีแต่ว่าสินค้าเหลือไม่เยอะแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ใครที่สนใจรีบ เอฟ เลยนะคะสินค้ามีไม่เยอะหมดแล้วหมดเลยนะคะลูกค้าจ๋าเพราะว่าหมวดนี้นะคะจะนานๆเข้าทีนะคะ
ใช่ค่ะคือถ้าเป็นงานยุโรปของเราเหมือนที่ลูกค้าเคยติดตามมาเรื่อยๆไม่ได้เข้าทุกเดือนน้ำจ๋า
สวยๆค่ะ
ปีหนึ่งอาจจะเข้าสองครั้ง
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้เข้าแบบว่าอะไรนะ อ่าปีหนึ่งอาจจะหนึ่งถึงสองครั้งก็ได้แล้วแต่จังหวะ
อ่ะไม่เข้าบ่อย
ไม่ได้เข้าบ่อยนะลูกค้าคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เห็น A ตัวเดียวค่ะน้ำค่ะ
อะไรคะ
อันนี้เป็น A เดี๋ยวเราถ้าบางป้ายเราจะมีคล้ายๆกับอ่า สาม เอ นะคะอุ้ยน้ำตัวนี้สวยอ่ะ
สวยสกรีนเยอะ
เหมือนยิ่งเก่ายิ่งเก่าเหมือนยิ่งเก่ายิ่งได้ราคานะเป็นรูปปูไหมคะรูปอะไรคะ
ไหนอะ
มันมันมีในใน
เหมือนล็อบสเตอร์
มันเป็นอันแล้วก็มีรูปกะโหลกอ่ะ
ใช่
มันมันหลายอันอยู่ในรวมกันนะน้ำค่ะอ่ะเป็นสกินแปลกๆอีกแบบค่ะลูกค้าจ้ะ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นของบอสนะคะลูกค้าจากตัวนี้นะคะเป็นของบอสนะคะ
น่าจะมีรุ่นเก่านะเนี่ย
เรื่องแบรนด์หลากหลายนะคะลูกค้าจากค้าๆมาเลยอุ้ย
ได้หมดเลยอ่ะ
สกรีนอุ้ยนี่ไม่แน่ใจว่าเป็นเสื้อวงเสื้อทัวร์หรือเปล่าค่ะลูกค้าจ๋าสวยเลยนะคะ
แต่ว่าพี่ว่าถุงนี้แปลกๆเนาะหมายถึงว่าเสื้อ เสื้อวงเสื้อทัวร์แปลกๆนะคะ
ตะกล้องค่ะ ตะกล้องค่ะอ่ะลูกค้าจ๋านี่ตัวนี้สวยๆค่ะลูกค้าจ๋าไม่แน่ใจว่าเป็นเสื้อวงเสื้อทัวร์หรือเปล่านะข้างหน้าข้างหลังสวยมากลูกค้าจ๋านี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะป๊าดสวย
สวยเยอะมาก
แนะนำเลย
ได้หมดเลย
ใช่ค่ะ
อย่ารอช้าลูกค้าจ๋าชอบถุงนี้ เอฟ ได้หรือจะรับเป็นถุงใหม่เอาไปลุ้นเองก็ได้ค่ะลูกค้าจ๋าสินค้าเรามีพร้อมจะส่งแต่ว่าต้องเช็คน้ำหนักก่อนนะคะว่าอยากได้ถุงน้ำหนักเท่าไหร่ส่วนมากก็ประมาณสิบกิโลขึ้นค่ะน้ำค่ะ
ใช่ค่ะ
สิบกิโลขึ้นบางถุงก็ยี่สิบกิโลแต่ขายอยู่แล้วเราอยากให้ลูกค้าซื้อเก็บซื้อตุน
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเมื่อที่แจ้งงานยุโรปเราไม่ได้เข้าทุกเดือนนะคะป้าสวย
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าตอนนั้นนะอู้สวยค่ะพี่แอลค่ะดูสามตัว
ป้า สามตัวเลี้ยงกัน
เรียงกันสวยเลย
บอกได้คำเดียวรถค่ะลูกค้าจ๋ารถค่ะลูกค้าจ๋าบอกได้คำเดียวนะคะ
ใช่ค่ะ เรื่องสีนี่มีคะนะคะลูกค้าจ๋าจะเป็นสีดำก็สวยอุ๊ย
ฮาเล่อีลาวาลามาสันค่ะน้ำค่ะ
อุ๊ย ไม่แน่ใจนะคะลูกค้าจ๋าเขาแต่ว่าป้ายเขาไม่ใช่ฮาร์เลย์แต่หนูไม่รู้นะอันนี้ลูกค้าต้องไปดูทีนี้เป็นป้ายอันนี้นะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่าสกรีนเป็นฮาร์เลย์นะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ไหมคะ ได้เลยอ่ะ
ลูกค้าต้องไปดูทีหนึ่งนะฮาร์เลย์เดวิสันนะคะลูกค้าจ๋าอู้สวยๆนะคะ
ได้ค่ะ เพราะว่าบางบางครั้งฮาเล่ก็อาจจะมีหลายรูปแบบ
ใช่ค่ะ
อาจจะยิงป้ายมาด้านหน้าก็ได้นะคะเดี๋ยวให้ลูกค้าไปดูอีกรอบนะคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวลูกค้าไปดูอีกทีหนึ่งนะเพราะว่าตัวนี้เราไม่ได้การันตีนะคะลูกค้าจ๋าเรื่องงานแท้งานก๊อปนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะให้ลูกค้าไปดูอีกรอบเพราะว่าคนรีวิวต้องขออภัยลูกค้าจริงๆนะคะ
ป๊าด
เราก็ดูยากเหมือนกันค่ะน้ำค่ะ
ใช่ค่ะพี่เอ๋ดู
ได้หมดเนี่ยสกรีนแบบได้ได้จริงๆอ่ะ
สวยอ่ะ ใช่ค่ะสกิน
ไม่รู้จะพูดคำไหนแล้วอ่ะราคาก็คุ้มถุงนี้คือจับต้องได้นะ
ใช่ค่ะ
ราคาคือแบบว่าเราต้องถามว่าห้าต้นทุนห้าสิบบาทลูกค้าบางท่านบอกว่าแพงลูกค้าแต่อย่าคิดว่าแพงเพราะว่ามันย่อมเยาจริงค่ะน้ำค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วได้เราเราคัดสรรมาแบบเป็นเสื้อกล้ามล้วนให้ลูกค้าลูกค้าบางท่านไม่อยากได้อย่างอื่นค่ะอยากได้แต่กล้ามอันนี้แหละกล้ามล้วนแล้วลูกค้าจากงานยุโรปนี่เขาแบบว่าจะสรรแยกประเภทให้ลูกค้าได้ด้วยแล้วเป็นเสื้อกล้ามสกรีนสกรีนมีทั้งตัวหนังสือและเป็นรูปภาพนะลูกค้าขาหลากหลายนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เขาค้ามาเลยนะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่าจะมีติดที่ไม่สกรีนมาบ้างนะคะลูกค้าจ๋าค้ามาบ้างนะคะ
ใช่ค่ะ นานๆเนาะ นานๆทีนะคะที่หลุดๆมาป้าน้ำ
สวย
ที่ได้เลยน้ำค่ะ
ใช่ค่ะผู้หญิงผู้ชายใส่ได้หมดค่ะ
ได้เลย ใช่ค่ะ
ใส่ได้หมดเลยผู้หญิงจะใส่เป็นแฟชั่นก็เก๋นะคะลูกค้าจ๋าเก๋ๆเลย
จ้ะ ได้เหมือนกันเนาะแต่ว่าเอาไปติดร้านได้เพราะว่าบางคนเขาอ่าไปเล่นฟินงฟิตเนสเอาไปออกกำลังกายก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าป้ารีวายค่ะน้ำค่ะ
อ่ะได้ อ่ะ
ป้ารีวายค่ะ
เดี๋ยวนี้เรารีวิวให้ลูกค้าดูกันประมาณคร่าวๆค่ะพี่แอลจ๋า
ใช่ค่ะ
สวยๆเลยนะคะ
รีวายยังมานะ
ใช่ค่ะฮาโลค่ะอุ้ยมิกกี้
แต่ว่าโอ มิกกี้อะก็ปิดท้ายด้วยมิกกี้
้ อ่ะพี่แอลหนูก็มิกกี้
ใช่ไหมคะ
มิกกี้เหมือนกัน
อ่ะมิกกี้ก็มิกกี้อ่า
อ่ะมิกกี้เพียบเลย
อ่ะอันนี้เราประมาณการนะคะลูกค้า
ลูกค้าบอกจองเลยได้ไหมคะโอเค
อ่า
อ่ะ
ไปตรงนี้
ขออนุญาตดูนิดนึงนะคะ
อ่ะโอเคค่ะลูกค้าจ๋าอันนี้เราก็ประมาณการนะคะเดี๋ยวส่วนที่เหลือยังไงเดี๋ยวให้ลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบนะคะทวนรายการค่ะลูกค้าจ๋าหมวดนี้เป็นเสื้อกล้ามเน้นลายสกรีนนะคะหรือว่าโฆษณาก็ว่าได้นะคะเป็นงานยุโรปล็อต เอส พี นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา หกพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด บาทนะคะน้ำหนัก สิบหกจุดแปดเจ็ด กิโลคิดเป็นกิโลกิโลละสี่ร้อยบาทนะคะจำนวนชิ้นประมาณการคร่าวๆ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ ชิ้นนะคะตกต้นทุนต่อชิ้นประมาณการ ห้าสิบ บาท ห้าสิบเอ็ด บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะสามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นทาง ไลน์ Facebook นะคะเว็บไซต์ ไอ จี หรือจะเป็นเบอร์โทรหรือจะเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะบริษัทเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะฝากติดตามในช่องทางคือช่องทาง YouTube ค่ะสำหรับหมวดนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ